พามาดูรถกระบะทำมาหากินราคาเบาๆนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ Toyota Vigo นะฮะตัวนี้เป็นตัว Hilux Vigo Smart Cab เปิดได้แล้วนะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด เป็นรุ่น สองจุดห้า ตัว E นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้า ดีเซล ราคาเปิดขายอยู่ที่
Bass in your face.
สวัสดีครับผมไอธอร์ออโต้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะฮะวันนี้เนี่ยจะพามาดูรถกระบะทำมาหากินราคาเบาๆนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังตามหานะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะฮะสำหรับรถ Toyota Vigo นะฮะตัวนี้เป็นตัว Hilux Vigo Smart Cab เปิดได้แล้วนะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะเป็นรุ่น สองจุดห้า ตัว E นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้า ดีเซลนะฮะราคาเปิดขายอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะครับสภาพเดิมๆจอดในร่มอย่างดีนะครับสีเทาดำหายากคันนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับติดต่อกันเข้ามาด่วนเลยนะครับต้องบอกว่าของดีแบบนี้นะฮะหายากมากๆอย่างแน่นอนนะครับมาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับแชมป์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับถ้าพูดผิดขออภัยนะเป็นตัวปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์มาให้นะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งและด้านบนเนี่ยจะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับเลขทะเบียนหนึ่งทอพุเท่าบใบไม้สามศูนย์แปดสามนะครับกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะครับสำหรับชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบหลอดไส้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าและก็ไฟเลี้ยวนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสีเทาดำนะครับรถเดิมโครงสร้างเดิมนะครับแอบกระซิบนิดนึงนะครับคันนี้เนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะในส่วนของคันนี้นะครับกระจกทุกบานเนี่ยมีโลโก้ Toyota ทุกบานนะครับเป็นกระจกเดิมแท้ศูนย์ติดฟิล์มติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับภาษีก็ต่อให้ใหม่แล้วหมดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้งานกันยาวๆมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับในส่วนของตัวล้อนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กนะครับอลลอยเดิมแท้ศูนย์ล้อแม็กห้ารูดิสเบรกหน้านะครับเป็นแม็กขอบสิบหกนะแม็กขอบสิบหกตรงรุ่นเลยส่วนยางคันนี้เนี่ยเป็นยางที่อ่าเราได้ติดมากับตัวรถยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับจะเป็น Bridgestone ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวตัวยางเราดูแลให้นะครับไม่ต้องห่วงส่วนโครงสร้างนะฮะดูได้เลยนะครับเดิมๆไม่ว่าจะเป็นนะฮะโครงสร้างล้อรอยเชื่อมหัวน็อตนะครับหรือว่าตัวเบ้าโช้คก็ของเดิมทั้งหมดเลยนะครับรับประกันโครงสร้างไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบถ้วนนะครับ Hilux ดี โฟร์ ดี นะครับกระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้าเป็นสีโครเมียมนะครับผม มาดูโครงสร้างตัวเสา B กันอ่าไม่มีเสา B นะครับขออภัยเพราะตัวนี้เป็น Smart Cab เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับภายใน standard โรงงานนะครับจะเป็นสีเทาตัดกับสีเบจเบาะผ้าเดิมแท้ศูนย์นะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะมาดูเลยนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้นะครับอยู่ครบทุกเม็ดนะครับโครงสร้างเนี่ยไม่มีกระทบอย่างแน่นอนนะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาดูด่วนนะครับสำหรับคันนี้รับรองว่าเนื้อหอมอย่างแน่นอนนะฮะใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยตั้งอยู่นะฮะบริษัทธออโต้ติดถนนสุวินทวงศ์นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะฮะร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับได้ผ้ายางนะครับคุมกันฝนมาให้ด้วยนะครับตัวตีนตุ๊กแกก็ยังเหนียวเหนียวเกาะแน่นๆรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจอดในร่มตลอดนะครับจอดในร่มจอดในอ่ามีหลังคากันแดดกันฝนนะครับเครื่องดีเซลเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับผมรถเดิมนะครับรถไม่สวยเราไม่ซื้อเข้ามานะฮะแนะนำคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผม ให้ดูด้านหลังนะครับฝาท้ายเดิมแท้ศูนย์นะครับมือเปิดโครเมียมไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี นะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะโลโก้ toyota ชัดเจนนะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับตัว Hilux Vigo รุ่น E นะครับเป็นตัวรองท็อปกันชนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไม่มีรอยชนไม่มีรอยบุบนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับแม็กไลนงแม็กไลเนอร์นะครับสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย นะฮะร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับเป็นรถต้องบอกว่าเป็นรถที่จอดนะฮะเป็นรถที่จอดไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังเดิมๆเลยนะครับรอยซีลรอยเชื่อมเม็ดอาร์ตเดิมคงแท้ศูนย์ทั้งหมดนะครับรับประกันเลยนะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับคันนี้เนี่ยทางเจ้าของเดิมเขาปล่อยมาเพราะว่าอ่าเขาไม่มีที่จอดรถนะครับเพราะว่าตัวลูกค้าเนี่ยเขาจะไปซื้อในส่วนของรถไฟฟ้านะฮะมาใช้งานนั่นเองนะครับรถเดิมรถสวยนะคันนี้นะครับรถบ้านสภาพเนียนกริบเลยนะครับไม่เคยจอดตากแดดไม่เคยจอดตากฝนนะครับดูได้เลยด้านซ้ายด้านขวาสีสวยเนียนกริบแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกัน <coughs> เปิดได้นะครับทั้งสองฝั่งนะเป็นตัว Smart Cab ขึ้นลงง่ายนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ สตาร์ททีเดียวติดนะครับสวยๆเนียนๆกริบกริบแบบนี้เลยนะครับมาดูเลขไมล์นะฮะ คันนี้เลขไมล์แท้นะครับอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่โลนะครับไมล์เดิมไมล์แท้นะครับรถสวยมากเดิมๆโรงงานเลยนะครับประตูประตูนะครับ ที่พักแขนนะฮะตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นสีเบจนะ ตกแต่งด้านข้างเนี่ยจะเป็นปรุผ้านะครับกระจกเป็นออโต้หมดแล้วนะครับมีระบบ central lock ด้วยสำหรับคันนี้นะครับส่วนพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับพวงมาลัยหนัง รุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีในส่วนของตัว Airbag นะฮะยังไม่มี Airbag นะเครื่องเล่นเป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับแอร์ปรับมือนะครับด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้นะครับมีไล่ความร้อนให้เกียร์ manual ห้า speed มีกล้องบันทึกวิดีโอนะครับหน้ารถให้อันนี้เราก็แถมให้ลูกค้าไปเลยนะไฟส่องแผนที่นะที่เก็บแว่นต่างๆมีครบนะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมนะหลังคาเดิมฝ้าเดิมนะครับส่วนด้านหลัง นะครับตัวแคปเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะครับอันนี้เป็นเบาะผ้าสองตอนนะ นี่เลยนะครับ หยิบง่ายยกง่ายนะครับหยิบง่ายยกง่ายนะครับ ตัวนี้นะฮะเบาะผ้าสองตอนสภาพสมบูรณ์นะฮะรถเดิมๆโรงงาน นะครับเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนนะฝั่งนี้นะครับยางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ข้างใต้ นะครับผ้ายงผ้ายางครบนะครับปูพงปูพรมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับน็อตประตูดูได้เลยนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาตัว smart cab เปิดได้คันนี้นะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo นะครับแคปเตี้ยนะแคปเตี้ยเปิดได้นะครับรุ่น สองจุดห้า อี นะปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทนะครับรถสภาพสวยเนียนกริบเลยนะรถสภาพสวยเนียนกริบเลยเป็นรถบ้านนะครับซื้อสดไม่มีแวตนะคันนี้รายงานตามตรงรถบ้านเราก็ไม่เก็บแวตนะครับที่อื่นจะหมกยังไงที่นี่เราไม่หมกนะฮะสำหรับธอร์ออโต้เท่านั้นนะครับคันไหนรถบ้านนะฮะได้มาไม่มีแวตเราก็ขายไม่มีแวตนะถ้าเป็นรถของหน่วยงานเนี่ยมีแวตเราก็แจ้งลูกค้าตามตรงว่ามีแวตนะครับแต่ว่าเราก็ support ได้ส่วนหนึ่งเครื่องยนต์นะครับ ดี โฟร์ ดี นะเป็นเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย สองจุดห้า ลิตรนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี เดิมๆแท้ศูนย์เลยนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะทำงานปกติไม่มีเสียงผิดปกตินะครับหัวนงหัวน็อตเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยผ่าดูแลรักษาง่ายนะครับอะไหล่ดี maintenance ถูกอ่า maintenance ถูกหาง่ายด้วยนะครับส่วนโครงสร้างนะครับ ดูได้เลยนะครับรอยซีลรอยเชื่อมนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดเลยนะคะฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์นะครับไม่มีรอยถอด สติกเกอร์มอกแผ่นเพจเดิมหมุดเดิมนะครับแผ่นเพจเดิมหมุดเดิมไม่มีชำรุดนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องพาดูแผ่นเพจนะฮะดูเลยนะครับเพจเดิมหมุดเดิมนะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผลิตปี สิบเอ็ด ก็จด สิบเอ็ด เลยนะครับไล่มาเลยซ้ายขวานะครับสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับยังมีอยู่เลยนะครับที่คานคานหน้าเดิมนะครับตัวเลขชัดเจนแบบนี้เม็ดอาร์ตกลมสวยแบบนี้นะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา นะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาไล่มาเลยนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะฮะไล่มาเลยสติกเกอร์เหรียญบาทด้านบนนะครับมีนะครับโลโก้ toyota ที่ฝากระโปรงนะครับซึ่งบอกว่าเป็นอ่าฝากระโปรงเดิมศูนย์นะแล้วก็แผงฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์นะครับก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างตามอายุอ่าของตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของผ้ายงอ่าตัวยางเนี่ย ยางครอบเครื่องเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่ฉีกไม่ขาดนะใครที่กำลังตามหารถกระบะแคปเตี้ยนะครับ Toyota Vigo นะคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ารถสวยมากๆรถเดิมๆจากโรงงานเลยโครงสร้างเดิมนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากจอดในร่มไม่ตากฝนไม่ตากแดดนะครับกับราคาเบาๆเพียง สามแสนเก้าพัน บาทคันนี้นะครับสนใจสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะฮะอยากเข้ามาดูรถตัวจริงย้ำอีกครั้งนะครับบริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เลยเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นสำหรับวันนี้นะครับผมไอธออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ